สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาท่องคำศัพท์เกี่ยวกับส่วนต่างๆตามร่างกายนะคะ โดยจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนนะคะ ก็จะมีส่วนของ anterior แล้วก็ posterior นะคะ นั่นก็คือส่วนของด้านหน้าและด้านหลังค่ะ ส่วนของ anterior นะคะ ก็จะมีคำว่าหนึ่งเลยนะคะ cephalic ค่ะ C E P H A L I C นะคะ แปลว่าศีรษะค่ะ ต่อไปนะคะคำที่สองค่ะ cranium C R A N I U M นะคะ แปลว่ากะโหลกศีรษะค่ะ ต่อไปนะคะคำที่สามค่ะ face F A C E นะคะ แปลว่าใบหน้าค่ะ ต่อไปคำที่สี่นะคะ oris O R I S oris ปากค่ะ ต่อไปคำที่ห้านะคะ mentis M M E N T I S ค่ะ แปลว่าคางนะคะ ต่อไปคำที่หกค่ะ forehead F O R E H E N D นะคะ forehead แปลว่าหน้าผากค่ะ ต่อไปคำที่เจ็ดนะคะ buccal B U C C A L นะคะ แปลว่าแก้มค่ะ ต่อไปคำที่แปดนะคะ nasus A N A S U S จมูกนะคะ ต่อไปคำที่เก้าค่ะ Axilla A X I L L A แปลว่ารักแร้นะคะ ต่อไปคำที่สิบค่ะ brachium B R A C H I U M นะคะ แปลว่าแขนบนค่ะ ต่อไปนะคะคำที่สิบเอ็ดค่ะ thoracis T H O R A C I S นะคะ แปลว่าทรวงอกค่ะ คำที่สิบสองนะคะ mamma M A M M A นะคะ แปลว่าเต้านม คำที่สิบสามนะคะ abdomen นะคะ A B D O M E N นะคะ แปลว่าช่องท้องค่ะ ต่อไปนะคะคำที่สิบสี่ค่ะ Umbi umbilicus U M B I L I C U S นะคะ แปลว่าสะดือค่ะ ต่อไปนะคะคำที่สิบห้า antebrachium A N T E B R A C H I U M นะคะ แปลว่าแขนล่าง ต่อไปนะคะคำที่สิบหก pelvis P E L V I S นะคะ แปลว่าเชิงกราน คำที่สิบเจ็ดนะคะ Carpus C A R P U S นะคะ แปลว่าข้อมือค่ะ คำที่ สิบแปด นะคะ Groin G R O I N นะคะ แปลว่าขาหนีบค่ะ คำที่ สิบเก้า นะคะ Pollex P O L L E X นะคะ แปลว่านิ้วหัวแม่มือค่ะ คำที่สิบ ยี่สิบ นะคะ Palm P A P L A M นะคะ แปลว่าฝ่ามือค่ะ คำที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ Digits D I J I T S digits นิ้วค่ะ ต่อไปนะคะคำที่ ยี่สิบสอง นะคะ Pubis pubis P U B I S นะคะ แปลว่าหัวหน่าว คำที่ ยี่สิบสาม นะคะ Patella P A T E L L A นะคะ แปลว่าหัวเข่า คำที่ ยี่สิบสี่ นะคะ Crus C R U S แปลว่าขาค่ะ คำที่ ยี่สิบห้า นะคะ Thigh T H I G H แปลว่าต้นขาค่ะ คำที่ ยี่สิบหก นะคะ Tarsus T A R S U S แปลว่าข้อเท้าค่ะ คำที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ Digits D I G I T S digits นิ้ว คำที่ ยี่สิบแปด นะคะ Pes P E S แปลว่าเท้าค่ะ คำที่ ยี่สิบเก้า นะคะ Hallux H A L L U X ค่ะ แปลว่า นิ้วหัวแม่เท้าค่ะ ส่วนต่อไปก็คือส่วนของ posterior นะคะ หรือว่าด้านหลังนั่นเองค่ะ คำแรกนะคะ Cephalon C E P H A L O N นะคะ แปลว่าหัวค่ะ คำที่สองนะคะ Cervicis C E R I C I S นะคะ แปลว่าคอค่ะ คำที่สามนะคะ Otis O T I C นะคะ แปลว่าหูค่ะ ต่อไปคำที่สี่นะคะ Olecranon O L E C R A N O N นะคะ แปลว่าข้อศอกค่ะ ต่อไปคำที่ห้านะคะ Shoulder S H O U L D E R นะคะ แปลว่าไหล่ ต่อไปคำที่หกนะคะ Dorsum D O R S U M นะคะ Dorsum แปลว่าหลังนะคะ คำที่เจ็ดค่ะ Loin L O I N นะคะ Loin สะโพก ต่อไปนะคะคำที่แปดค่ะ Upper limb U P P E R L I M B นะคะ แปลว่าแขนค่ะ คำที่เก้านะคะ Manus M A N U S นะคะ แปลว่ามือค่ะ คำที่สิบนะคะ low lower limb นะคะ L O W E R L I M B นะคะ แปลว่าขาค่ะ ต่อไปคำที่สิบเอ็ดนะคะ gluteus G L U T E U S นะคะ แปลว่าก้นค่ะ ต่อไปคำที่สิบสองนะคะ popliteus P O P L I T E U S นะคะ แปลว่าขาหนีบค่ะ คำที่สิบสามนะคะ calcaneum นะคะ C A L C U N E U S นะคะ แปลว่าส้นเท้าค่ะ ต่อไปนะคะคำที่สิบสี่นะคะ plantus P L A N T U S นะคะ แปลว่าฝ่าเท้าค่ะ และนี่คือคำศัพท์ที่ใช้เรียกในส่วนต่างๆของร่างกายเรานะคะ ขอบคุณค่ะ